วันนี้เหมือนรู้สึกได้ถึง ถึง เหมือนเดินลงมาจากหน้าบันไดบ้านตัวเองแล้วก็เดินลงมาแล้วก็เจอญาติมิตร มานั่งฟังพีสะเดิดร้องเพลง แล้วก็มี เอ่อมีอาหารเสิร์ฟฝั่งซ้าย กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยดูพีสะเดิดไปด้วยไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่าเมืองไทยที่สุดแล้วครับขอเสียงปรบมือให้คนไทยหน่อยครับ อาหารนี่ก็ราคาย่อมเยา แบบจับต้องได้ก๋วยเตี๋ยวสามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบบาทไม่เกินจากนี้ ถ้าพี่น้องเดินทางไปเอาแค่สปปลาวฝั่งสปปลาวหรือเพื่อนบ้านเรา หรือไปถึงยุโรปอเมริกา แพงอยู่ไม่ได้เลยครับพี่น้องอยู่เมืองไทยดีที่สุดครับพี่น้องครับ ขอเสียงเปียโนหน่อย ขอเสียงปรบมือให้เสียงเปียโนผมหน่อย อบอุ่นใจมาก ดอกไม้ที่มาขออนุญาตรับก่อนนะครับมีเงินติดมาด้วยหนึ่งร้อย ขอบคุณมากครับเศรษฐกิจแบบนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ บ้านเมืองก็เป็นแบบนี้พี่น้องยิ้มได้นี่ที่สุดแล้วครับพี่น้องครับ ใครจะเป็นยังไงแต่พวกเราอยู่ได้พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องผมอยู่ได้ ขอบคุณครับถ่ายรูปฟรีนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ รักคนโทรมา ช่าง มา จะเอ่ยให้ฟังทุกวัน เมื่อเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้พร้อมกัน รักคน ฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล วันนี้ใครมีความรักให้กัน โบกมือสูงๆทุกคนเลย จากวันที่รอ พอสอที่ใจคิดถึง จากมุมมุมหนึ่ง ของเมืองไกลไกล บ้านเรา จากคนคนนี้ ที่มีเพื่อนคือความเหงา เฝ้าส่งข่าวคราว จากใจฝากไปถึงเธอเสื้อสีชมพู กี่งานเงินน้อย ที่คอยก้มหน้าฝ่าฟัน หลายปีพ้นผ่าน ก็ยัง ทุกข์ยากเสมอ ยามเหนื่อยยามเหงา หัวใจเฝ้ารอละเมอ ก็มีแต่เธอ ที่โทรมาปลอบใจกัน รักคนโทรมาจังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวันณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมาจังเลยฝากใส่กลอนหัวใจ ให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล จากวันที่รอ พอสอที่ใจเฝ้าฝัน เราจะก้าวผ่าน ทุกวันด้วยใจรักแท้ ยามที่อยู่ไกล เกินเอื้อมมือไป take care ยังได้ดูแล ด้วยการกดเบอร์หากัน รักคนโทรมา จังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวันณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมา จังเลยฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล รักคนโทรมาจังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวันณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมา จังเลยฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล รักคนโทรมาจังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวันณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมาจังเลย ฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้ ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้ พ่อแม่บางคน มีลูกหลายคน ต่างหน้าที่ต่างทำงาน บางคนไปทำงานไกล ส่งเงินกลับมา บางคนอยู่ที่บ้านก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนเป็นการ แบ่งหน้าที่กัน ไม่มีใครคนไหนไม่มีลูกคนไหนที่จะไม่รักพ่อรักแม่ใช่ไหมครับ ดูแลท่านตอนนี้ ประเสริฐที่สุดครับ หลายๆคน ไม่มีโอกาสได้ไปดูแล สงกรานต์กลับทีหนึ่งปีใหม่กลับบ้านทีหนึ่ง หลายๆคนไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะได้ยินเสียงของ ของพ่อแม่ ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้ กลับไป ขอบคุณหลายๆนะ